สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้เราอยู่กับช่องออโต้หนูแฮมสเตอร์นะ วันนี้เราอยู่ วันนี้เราจะมาเล่นแบบเครื่องบินนะ แล้วเราก็แบบเราจะ landing ลงให้ได้แบบสวยๆงามๆนะ ไม่นะ เราตายมาแล้ว ผมว่าผมก็ ก็ปกตินะก็ ยอดอยู่แล้วอ่ะไม่มีทางที่แบบจะไม่หย่นได้ว้าวว้าวว้าวจอ คือผมก็มีงานใหญ่ๆอ่ะทุกคนคือ ก็ ปกติของคนแบบนั้นอ่ะนะก็ แตก นะเมื่อกี้ ตัดไปสักนิดเพราะว่า กระโดดออกได้ไหมมันกระโดดไม่ได้ อุ้ย จะ landing ไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ยวันนี้ เตรียม landing landing สู่พื้น ว้า ไม่มีคนรักเราเลยอ่ะ เอ็งเอ็งเอ็ง landing แบบสวยงามๆ เอ้ยอย่าตุนควบคุม ไอ้ตกให้ตก แล้วก็ควบคุมแบบ Signature Collection ว้าอ๋อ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  โทษทีก็คนมันกระโดดทัน อืมอยากอยู่ว่ากระปีกหายจากเอ้ยเอ้ยควบคุมไม่ได้ตอนนี้เครื่องบินผมควบคุมไม่ได้ตื้อ ควบคุมไม่ได้พูดจริงทุกคนมันควบคุมไม่ได้แล้วมันก็จะตก อ้าว ควบคุมไม่ได้ ตืดตืดตืดคู landing กระโดด ไม่ตายอะ อย่าแต่เศษแต่ไม่ระเบิดนะ เดี๋ยวนี้เก่งจริงๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้ว จานจะกระโดดกระโดดเลย ตูไฟไหม้ เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์แป๊บเดี๋ยวหากัน กด โอ้ อย่างเทพ ว้า เกือบเกือบเกือบ เกือบเดสมอเร่ เกือบไปแล้ว ว้าว อันนี้หน้านี่อันนี้หน้า บึ้นบึ้นบึ้น เตรียม landing แบบสวยๆไม่งาม ยงจอดเดี๋ยวห้า กระโดด ตู บูเศษซาก โอ้ นี่คือเศษซาก คันนู้นก็ไม่ต่างกันเลย เห็นไหมยายกั้งอ่ะ นี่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 แค่นี้ มันจะเลื่อนได้อีกโอ้ยนี่ไง โอ้ยนี่ไงเฮลิคอปเตอร์ขับยังไงวะนี่ ตา ตาเจียงเจียว เตอเจียงเจียวยากุต้าขับไม่เป็น อ้าวมันขับยังไง โอ้ทำไมมันขับยังไงอ่ะ ไอ้ขับไม่เป็น นี่เหรอ ตืดตืดอ้า มันขับยังไง โอ้กด E ทุกคนกด E ตืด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  จะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดปีกหลุด ตืด ประมาณนี้ ตืดเตรียมเบิดผีชีพ ไม่สนุกเลย นะ งั้น วันนี้เราจะ landing แบบสวยๆงามๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ขับเครื่องบินเนี่ยก็ชนนู่นชนนี่ไปเรื่อย แล้วผมขอประทานโทษที่ผมกระโดดสวย แต่เครื่องบินไม่สวย งั้นวันนี้งั้นสำหรับเอองั้นสำหรับวันนี้ก็ขอจบการไว้แค่นี้ งั้นใครเห็นคลิปนี้ก็ส่งให้เพื่อนต่อไปด้วยนะ ช่วยกันหน่อยนะ ช่วยกันหน่อย